เป็นพื้นที่ของเขาเลย เป็นพื้นที่ของเขาโดยเฉพาะ
ก็จะเป็นร้านเก๋ๆสวยๆแบบนี้นะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ ดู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  น่ากินมาก อร่อย
สวัสดีค่ะ มาม่าเลอีค่ะ Rei Chan Channel เรากำลังจะไปตามหาทาโกยากิที่อร่อยอร่อยร้านอร่อยอร่อยที่พวกเราชอบไปกินนะคะ ก็จะเป็นร้าน Gindaco ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะคะ ก็ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยที่ทราบกันก็คือโควิดมันเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้ร้านนี้มันเป็นร้านเปิดใหม่ ซึ่งมันเป็นร้านที่สามารถที่จะซื้อ take away กลับบ้านได้เลย ก็คือไม่นั่งที่ร้านนะคะ ก็คือซื้อกลับบ้านได้เลย ก็เราสามารถที่จะขับรถเข้าไปนะคะ แล้วก็ไป ซื้อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องลงรถอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้เนี่ย มันเปิดใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันที่ร้านนี้นะคะ วันนี้นะคะฝนตกค่ะ ก็ตอนแรกว่าจะไป ร้าน Gindaco ร้านทาโกยากิเนี่ยแถวแถวบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าบังเอิญว่าฝนมันตก ก็เลยว่าจะนั่งรถเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านนี้กัน บ๊ายบาย <laughs> ร้าน Gindaco นะคะเขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อากาศหนาวๆนะคะ กินทาโกยากิที่มันร้อนๆระอุข้างในนะ อร่อยอย่าบอกใครเชียวค่ะ บ๊ายบาย บายบายสิลูก <laughs> อยากกินทาโกะไหมลูกทาโกยากิ เหรอ วันนี้นะคะหมามาลีนะคะ จะซื้อทาโกยากิกลับไปทานกันที่บ้าน รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
ปาด
ฝาตก โอเค จ๊ะเอ๋ วันนี้นะคะอยากกินทาโกยากิตื่นขึ้นมาแบบ อยากกินทาโกยากิมากเลยบอกป๊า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 วันนี้อยากกินทาโกยากิไปเราไปซื้อทาโกยากิกินกัน จริงๆวันนี้นะคะ หิมะจะตกข่าวเมื่อคืนบอกว่าหิมะจะตก แต่ว่า เป็นไงเป็นไงไม่รู้ไม่ตก ฝนตกแทนค่ะ パパこれ餃子だ。餃子の店これ。
おう、いろいろあるね、お店ね。
ね。半額だって。
ん
半額。ร้านเกี๊ยวซ่า ร้านเกี๊ยวซ่านะคะตรงนี้ ร้านอร่อยด้วย เขาบอกว่าลดเหลือครึ่งราคา ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้จะถึงร้านแล้วอีก 1.3 กิโล อยากกินทาโกยากิไหมคะ เย้ กินทาโกยากิ เย้ <laughs> ค่ะ จะกินทาโกยากินะ อะไรนะลูก อยากกินทาโกยากิ เออทาโกยากิ เหรอเหรอลูก อือทาโกยากิ ทาโกยากิ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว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  ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วตรงแยกติดไฟแดงอยู่ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว เขาเนี่ยค่อนข้างจะมีพื้นที่อยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นร้านที่แบบ เป็นร้านที่เป็นร้านของเขาเองนะ แต่ว่ามีที่จอดรถด้วย แล้วก็ มีที่สำหรับขับรถแล้วก็เข้าไปซื้อได้เลยอะ่ะ คือไม่ต้องนั่งกินที่ร้านอะนะ คือเป็นร้านของเขาเลยอะค่ะ ใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน
เราไม่ต้องลงรถเลยนะคะ ก็คือเราขับเข้าไปในช่องเนี้ย แล้วเราก็จะสามารถสั่งอาหารได้เลย
กำลังรอต่อแถวกันอยู่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอต่อแถวกันอยู่นะ
てりたまの8個入り。は、なしで大丈夫です。
ร้านเขาก็จะเป็นร้านเก๋ๆสวยๆแบบนี้นะคะ
今日忘れなので。
ที่เราสั่งอาหารใช่ไหมเราสั่งแล้วเราก็ชำระเงินแล้วเราจากนั้นเราก็รอรับออเดอร์ได้เลย ตอนนี้เขากำลังทำอยู่ค่ะ โอ้โห นี่ เขากำลังทำอยู่
はい。
ได้มาแล้ว เย้ได้มาแล้ว ได้มาแล้วของเลอีร้อนนะลูกร้อนนะร้อนนะร้อน ได้มาแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งนะทาโกะที่เราสั่งนะมี นี่ ทาโกะยากิ หน้าไข่ กำลังร้อนๆเลย กำลังร้อนๆเลยลูกเนี่ย แล้วก็ที่เราสั่งอีกอันนึงนะ ก็จะเป็น นี่ นี่ทาโกะ หน้า ทาโกะหน้าเนกินะคะก็คือต้นหอม นี่ หนึ่งกล่องนะคะราคาอยู่ที่680เยนนะคะ หนึ่งกล่องราคาอยู่ที่680เยน นี่ไงลูกเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านนะ ก็สองกล่องก็ 1,360 เยนนะคะ ของเลอีโอเคของเลอีเดี๋ยวไปกินที่บ้านนะลูกจะบอกว่าเขาใช้เวลาไม่นานมากๆเลยนะคะตั้งแต่ที่เราสั่งออเดอร์ใช่ไหมเมื่อกี้พอเราสั่งออเดอร์แล้วเราก็ ไปจ่ายชำระเงินประมาณสัก30วินาทีหรือประมาณไม่ถึง1นาทีอ่ะก็ได้มาเลยอะค่ะเร็วมากๆเร็วมากๆจริงๆร้านนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากที่บ้านเรานะคะเดินทางมาแค่8 กิโลก็ถึงแล้วค่ะไม่ไกลมากสะดวกมันเป็นร้านเปิดใหม่ด้วยค่ะ เลอี ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยไม่ได้หรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เหรอ จะถึงบ้านเราแล้วค่ะอีกนิดเดียวอยู่ในรถนะหอมฟุ้งไปหมดเลยตอนนี้หิวข้าวมาก ขอกินก่อนได้ไหม <laughs> มาแล้วค่ะ ที่เราซื้อกินเมื่อสักครู่นี้นะคะมาแล้วมาถึงบ้านเราแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยว่าอร่อยหรือเปล่า เย้ได้มาแล้ว เมื่อกี้ที่เราซื้อมานี่เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยว้าว นี่ไง อันนี้จะเป็นหน้าต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ดูน่ากินมากๆเลยส่วนอันนี้จะเป็นหน้าไข่นะคะ ดูสิน่ากินมากเลยยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะที่เราซื้อมาเมื่อกี้ นี่เอาอะไรคะลูกหรือเอาหน้าไหนคะ ดูดิ เครื่องมันมีความเยิ้มอยู่ในตัวของมันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าอร่อยหรือ ดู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  น่ากินมากๆเลย ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ
3น้ำไม่เดิน
ไปค่ะมาชิมกันลี่เอาไหนลูกเดี๋ยวมาเอานี้ให้ มาเอานี้ให้นะ ไปค่ะมาชิมกัน เดี๋ยวเอานี้ให้เลยอีกก่อน ดูสิ ดูสิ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  ก่อน ต่อไปมาม่าจะมาลองกินดูนะคะ เมื่อกี้เลยอีบอกว่าอร่อยมาก มาเลย เดี๋ยวมาจะลองกินอันนี้โหคำใหญ่มากเลยเนี่ย จะกินได้ไหมเนี่ยป๊าป๊า ดูสิ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อย <laughs> อร่อย อร่อย มาก
Ikan, ikan, ikan,
美味しいの？
ikan, ikan,
โอ้ยชิโอ้ยชิ
ikan, ikan,
ไม่ใช่โอชิเหรอลูก
ikan,
ไม่ใช่อร่อย
Nami.
ยัมมี่
うん。やめ。
Nami, Papa, Nami. Papa, Nami.
ยัมมี่
Papa, Nami.
ยัมมี่ป๊าป๊ายัมมี่เหรอ
Papa, Nami.
ยัมมี่ <laughs> และนี่ก็คือวิถีชีวิตของการ ซื้อกลับมากินที่บ้านนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดทุกคลิปนะคะ เอาไว้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาค่ะ วันนี้นะคะหม่าม้าต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปนั่งกินชิวๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย